หาให้ ให้มากินเพชรเลย เออนะอยู่ตัวเดียวเองก็ต้องดูแลตัวเอง รอดเหลือมาตัวเดียว อยู่ให้ได้ อยู่ให้ปลอดภัย เพื่อนของเจ้าหายไปละสองตัว หายไม่เหลือซากเลย เป็นไปได้ไง มาแพะกินอาหารไปข้าโปรยไว้ให้เร็ว มาเดินมาเดินมาแพะลูกมา มาเดินมาแพะเร็ว ไปกินทางโน้นกินทางโน้น ทางโน้นมีอาหารลูกไป กินทางโน้นไป กินทางโน้นทางโน้นครับโปรยอาหารไว้ให้ เออเดินไปเดินไป เดินไปจะมีอาหารอยู่ตรงโน้น เดินไป เออเดินไปมันจะมีอาหารตรง เออแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ แถวนั้นเออกินเลย นั่นแหละนั่นแหละ กินเลย กินเลยกินเลย ดูนกกวัดกัน เขามีลูกของเขาอยู่ตรงนี้ สองตัว อ๋อ นกกวัดหรือนกปิดนี่ ฮะ ให้เสียงนกกวัดแม่เขาอยู่นะอ่ะ อยู่แข็งแรงก็ไปนะลูกนะ ปีกกล้าขาแข็ง มีเรี่ยวมีแรงก็บินไปกับแม่ของเจ้า แม่เจ้าจะดูแลเองช่วงนี้ ช่วงนี้ยังอยู่ในอ้อมอกของแม่อยู่ ต้องเชื่อฟังแม่นะ แม่ป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนอาหารก็กินนะ เออ แล้วก็ปีกกล้าขาแข็ง เจริญเติบโตแล้วก็ต้องดูแลแม่นะ ให้ความกตัญญูปกป้องแม่ แม่เขาแก่เฒ่าไปเรื่อยๆนะ ผู้เป็นแม่ก็คือผู้ให้นะ ไม่เอาอะไร เพิ่นไม่เรียกร้องขออะไรแต่เจ้าต้องดูแลเพิ่นในฐานะเป็นลูกกตัญญู นะ เออเออ ไป